ร่ายยาวมหากาพย์ โชค รถแห่ ถูก นัส เมียสุดที่รักตัดขาดสะบั้น ชาวเน็ตแซวสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า ดูเหมือนว่าปัญหาครอบครัวของ โชค รถแห่ ขณะนี้คงเหมือนฟางเส้นท้ายที่ทำให้ฝ่ายหญิงไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆล่าสุด นัส จุฑารัตน์และโชคก็ไปหย่ากันที่ที่ว่าการอำเภอธัญบุรี และนัสไม่ได้เอาเงินจากโชคเลยแม้แต่บาทเดียว ลั่นไม่ต้องมาส่งเสียลูกแต่ลูกต้องอยู่ในการตัดสินใจของอดีตเมียเท่านั้น มีแค่บ้านที่โชคต้องยกให้นัส เพราะเงินนี้ไม่ใช่เฉพาะเงินของนัสและโชค แต่มีเงินของแม่นัสด้วย1 ล้านกว่าบาทจึงขอให้บ้านนี้เป็นทรัพย์สินของลูก จบแยกย้ายโดยก่อนหน้านี้นัสได้ออกมาตัดขาดความสัมพันธ์ โชค หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นกระแสดราม่าสุดระอุเมื่อภรรยาของนักร้องหนุ่มได้ออกมาแฉพฤติกรรมของสามีสุดเดือดว่าถูกนอกใจและนำเงิน 200,000 ไปให้มือที่สามแต่เมื่อ โชค รถแห่โพสต์ง้อขอคืนดี โดยขอโทษลูกและภรรยากับสิ่งที่เกิดขึ้นจนในที่สุดก็กลับมาคืนดีกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่วิจารณ์สนั่น ผ่านไปยังไม่ทันข้ามปี นัสก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ฝ่ายชายเข้ามาที่บ้านในขณะที่เธอกำลังจะพาลูก็ไปฉีดวัคซีนโดยนัสได้พูดในวิดีโอว่ามาไลฟ์สดในบ้านแล้วก็บอกว่าถ้าใครจะคบกับผู้หญิงคนนี้ให้คิดดีๆและประเด็นคืออยู่กับลูกมาบ้านตนตอนนี้แล้วบอกว่าจะมาหย่าตอนนี้เลย ซึ่งเรื่องหย่าตนหย่าอยู่แล้วแต่ประเด็นคือทำไมต้องมาตอนนี้ในขณะที่ตอนจะพาลูกไปฉีดวัคซีนความสุภาพบุรุษไม่มีจะไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาถือว่าเลือกผิดเองไม่เป็นไรพร้อมกับระบุข้อความว่า ขับรถมาถ่ายคลิปด่าหน้าตัวเมสุดเกิดมาไม่เคยเจอซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของนัทก็เตรนทนไม่ไหวกับความเจ้าชู้ของฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกครั้งพร้อมกับคลิปวิดีโอหลักฐานการระนอกใจของโชค รถแห่รวมไปถึงแชทที่ทางด้านของหนุ่มโชคแอบคุยกับคนอื่นในเชิงชู้สาวและแอบนัดแนะกันความว่านั่งคิดอยู่ 4-5 ชั่วโมงว่าจะโพสต์ดีไหมแต่ก็กลั่นกรองมาแล้วว่าให้มันจบกันไปในโพสต์นี้เลยตลอดเวลาที่คบกันมา2 ปีกว่างอไม่เคยซื่อสัตย์กับเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้หย่ากับแต่พาเข้าโรงแรมงอจะไม่มีวันเจอรักแท้เพราะตัวงอมันไม่เคยรักใครทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อครอบครัวแต่ความดีฉุดผู้ช่วย แบบมึงขึ้นมาไม่ได้จริงๆรู้มาตลอดว่ามึงเหและเห็นแก่ตัวแต่คิดไม่ถึงไงว่ามึงจะเหได้ขนาดนี้ซ้ำเติมได้ไม่ต้องปลอบคนนี้ไงเล่าที่เราเลืองเองและในเวลาต่อมา นัทก็ได้คูโพสต์เดือดหา โชค รถแห่หลังโชคได้โพสต์รูปยืนอยู่หน้าสภ.โนนไทยคาดว่าไปแจ้งความจับภรรยาข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวของโชคถูกลบไปแล้วแต่นัทแคปหน้าจอไว้ได้ทันระบุข้อความว่าอ้าวลบโพสต์หรอมานี่ลงให้เอาลูกเอาทำร้ายทำให้เสียใจทิ้งลูกไปอยู่กับผอยอแล้วมาแจ้งจับอู้หูลูกผู้ชายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองก่อนที่จะโพสต์ต่ออีกว่านอกใจกี่รอบก็ให้อภัยมาตลอดอยากทะเลาะกับใครในวงการบันเทิงก็ออกตัวให้จนคนด่าทั้งประเทศก็ยอมเพราะรักงอวันนี้งอนอกใจไม่พอแล้วยังแจ้งความจับอีกขอให้วันนี้คือวันสุดท้ายที่จออะทอนอลูกเลี้ยงได้ส่วนตัวงอกับครอบครัวงอหาเลี้ยงตัวเองแล้วกันลาขาด